ครับสวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกันใน อี พี ที่สองว่า อี พี ที่สามโดดดิ <laughs> อี พี ที่สามแล้วพี่น้อง เท่ากับมาพ้อกันที่หาดน้ำรินนี่แหละครับผมใน อี พี ที่สามแล้วเนาะก่อนสิไปทำงานพี่น้องก่อนสิไปทำงาน มื้อนี้อนุนคงก็ทำงานกลางเว้นคือเก่าครับผม มื้อนี้อยู่กลางเว้นเนาะมื้ออื่นมาอยู่กลางเว้นแล้วก็ช่วงลงกลางคืนครับผม พี่น้อง อาทิตย์ต่ออาทิตย์เนาะการทำงานกับหมุนเวียนเปลี่ยนไปแบบนี้แหละพี่น้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปแบบนี้แหละเนาะบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน <laughs> มันเป็นตามมันเป็นทางธรรมชาติเฮาจำเป็นต้องทำมาหากินเนาะ ตราบใดชีวิตเฮายังย่างไปข้างหน้าต้องมีงานทำเด้อพี่น้องเด้อมีงานทำมันจังสิได้เงินเข้ามาใช้ในครอบครัวเฮามาใช้ในตัวเฮานี่ละ เหลือใช้ในตัวเฮาแล้วก็จัง ขยับขยายให้พี่น้องให้คนใกล้เคียงเนาะอืมให้ครอบครัว ผัวเมียลูกว่ากันไปเนาะอืม ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ที่มาให้กำลังแรงใจมาชมคลิปนี้ให้มาชมคลิปให้มา กดไลค์กดติดตามให้เนาะแล้วก็มากดคอมเมนต์ให้ขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งเสริมเนาะครับเนาะถ้าบ่ได้พี่น้องส่งเสริมอนุนน้ำโขงก็คือสิบ่ได้มาเป็นนายพันป่านนี้เนาะ <laughs> เออจากนายร้อยมาก็ได้มาเป็นนายพันผู้ติดตามแล้วเนาะครับเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย ผู้ติดตามแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่มาสนับสนุนช่องอนุนลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับพี่น้องเนาะ อนุนน้ำโขงก็ทำงานเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยครับอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในระยองเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องไปเข้าไป เบิ่งคลื่นดีกว่าเนาะดีกว่าเบิ่งหน้าอนุนลุ่มน้ำโขงพูดง่ายๆ <laughs> ครับผม คลื่นนิ่งดีพี่น้องมื้อนี้คลื่นนิ่งดีครับ อนุนยอมรับเลยมันคลื่นมันนิ่งดีเพราะว่า ลมบ่แห้งแล้วมัน มันเอื่อยๆไหมเอื่อยๆเขากระทบฟังแล้วมันก็เลย มันก็เลยดูแล้วมันมีความสุขเนาะ เหมือนจิตใจคนเฮาที่มันสงบเนาะ เออ เป็นจังไดเนาะพี่น้องพี่น้องเฮาทางภาคอีสาน ทำไร่ทำนาฝนตกบ่ครับ ฝนตกน้ำท่วมบ่เนาะครับเนาะ ดูแลเขาดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้พี่น้องเฮาก็ เดือนสิงหาเดือนกันยาโอ้สิเดือนกันยาเราก็สิย่างเขาต้นปลายฝนต้นหนาวแล้วดิพี่น้องแม่นบ่ อนุนน้ำโขงเข้าใจถือบ่เพราะว่า อนุนน้ำโขงก็ แต่ก่อนนี่ก็ทำนาคือกันพี่น้องแต่ซุมื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานได้ยี่สิบปีแล้วพี่น้องยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะบ่ได้ทำนา ก็โทรติดตามอยู่เรื่อยเนาะครับพี่น้องติดตามพี่ตามน้องเฮาอยู่ทางบ้านโทรสอบถาม สารทุกข์สุขดิบนะครับอยู่ทางพุ่นละหนองคายเนาะครับ ทางหนองคายเนาะ พี่น้องเฮาอยู่ตำบลบ้านฝางเนาะครับ อำเภอสะไคจังหวัดหนองคายคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ถึงสิมาอยู่ไกลแต่หัวใจก็ยังคิดฮอดบ้านคือเก่าอยู่ แต่ว่าก็ต้องทำมาหากินมีโอกาสจังกลับไป เยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะมีโอกาสจังกลับไปเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะครับ เนี่ยพี่น้องมี มี คนเพิ่นเอาอีหยังมาแกง <laughs> มาแกงหาเหรียญบ่คือจั่งใดอืมส่งพู้นพี่น้อง นี่ครับ เหมือนเพิ่นแกงหาเหรียญยามมื้อเช้านี่ แม่เหล็กพี่น้องแม่เหล็กถ้าเกิดถ้าเกิดมันตีดแล้วมันก็สิเหมือนเหมือนมันพ้อเหรียญน่ะ เหมือนพ้อสิ่งมี เหมือนพ้อสิ่งมีมีค่าเนาะเหมือนพ้อสิ่งมีค่า เคยเห็นนะหลายๆหาดเขาเจ้าก็เฮ็ดกันแบบนี้ เนาะ ขึ้นแล้วพี่น้องตะวันขึ้นแล้วครับตะวันขึ้นแล้ว อนุนมาโขงก็ฝากคลิปนี้ครับผมฝากได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปสุดท้ายแล้วสิไปทำงานแล้วครับตอนนี้เนาะ สิไปทำงานแล้ว ครับผม กะ ไปทำงานแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆที่ผู้ทุกคน ที่มาชมคลิปให้เนาะ ที่มาเว้าจา ที่มา ฟังมาชมคลิปให้ นะครับ อนุนนำโขงก็ หมุนเวียนเปลี่ยนไปก็ทำงานอยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่ระยองมา ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะยี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับ ตั้งแต่เฮา มาตั้งขยเยอใหม่มาทำงานใหม่พุ่นละ อนุนนำโขงกลับมาทำงานใหม่อยู่อ่าระยองอยู่ระยองนี่ปี ปีใดล่ะ ปี สี่เจ็ดสี่แปดอืมปีสี่แปด ยี่สิบปีแล้วครับผมตั้งแต่ปีสี่แปดเนาะ อนุนนำโขงก็เลย มาเฮ็ดงานอยู่นี่อยู่ที่ ระยองนี่เนาะ ตอนนี้ก็ปี โอ้ ปีหกแปดแล้วพี่น้อง <laughs> ยี่สิบปีแล้วเนาะ ยี่สิบปีแล้วไปพี่น้องไปทำงานไปทำงาน เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้เนาะ <laughs> บ่ทันงานเพิ่นสิว่าให้ดิ ก็ฝากพี่น้องเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปอนุนนำโขงเด้อนะครับ ก็สิเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเฮาได้ชมกัน ในโอกาสต่อไปนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องอนุนนำโขงก็สิพยายามเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเฮาได้ชมกันเนาะในโอกาสต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ